สวัสดีครับผมก็ พบกับชิดปากแปรด้วยครับเด้ออันนี้ก็ทำหน้าที่ของคุณพ่อนะครับ วันนี้ทำหน้าที่ของคุณพ่อ ซักผ้าให้ลูก <laughs> เสื้อผ้าของนาง นะครับ คุณพ่อต้องมาซักให้ครับ เสื้อผ้าของลูกสาวทุนหัวนะครับผมเปิดน้ำก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวเปิดน้ำก่อนแป๊บนึง ครับผม นี่ครับหน้าที่คุณพ่อนะครับ ผมต้องซักผ้าให้ลูกนะครับเนี่ยล้างก่อน เดี๋ยวล้างในถังเลยนะครับ ผมเราจะล้างแบบในถังเลยนะครับ นี่ครับเสื้อผ้าลูกสาวด้วยนี่นะสุดนอนนั่งได้นี่นะ ครับผม นี่ หน้าที่ของคุณพ่อ ต้องเปิดน้ำล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวล้างในถังนะครับ เราไม่ใส่กระมัง จะเปิดน้ำล้างในถัง เดี๋ยวต้องปล่อยน้ำถิ่มก่อนครับผม ปล่อยน้ำถิ่มจากข้าวหนึ่งด้วยครับเด้อ นี่นะครับ มีลูกสาวตัวน้อยๆน่ารักน่ารักก็อย่างนี้แหละ มีลูกสาวเป็นตาฮักเป็นตาแพงกันอย่างสี่ล่ะ ต้องซักเสื้อผ้าให้ลูกครับ <laughs> ต้องซักเสื้อผ้าให้ลูกสาวนะ ลูกสาวทุนหัว ครับเดี๋ยว เรามาดูกันนะ เดี๋ยวซักเสร็จนางรับปากว่าจะนางจะเป็นคน ตากผ้านะครับโอเค เดี๋ยวมาเบิงเดี๋ยว นี่ปล่อยน้ำเกิน ซักผ้าให้ลูก ชุดของนาง ชีวิตของพ่อ ครับ ล้างผ้าให้น้องต้นอ้อก่อนนะครับ เนาะ ล้างผ้าซักผ้า ชุดลูกสาวครับ อันนี้ชุดออนไลน์ อันนี้ใส่เล่นสวยๆ ต้องล้างให้สะอาดครับเพราะว่า ผิวเด็กจะ นี่น้องก็อาจจะแพ้ง่ายไงเราไม่รู้ว่าจะแพ้แฟบแพ้อะไรไม่เหมือนคนใหญ่นะครับ สำหรับของเด็กเสื้อผ้าเด็กนะลูก ล้างให้สะอาด ไม่งั้นน้องจะระคายเคืองได้ ลูกสาวยิ่งตัวน้อย จริง ลูกสาว สงสัยปีนี้คงได้รับรางวัลคุณพ่อดีเด่น นี่ครับ น้องมาซักเสื้อผ้าให้ลูกสาว รับสมัครแม่น้องต้นอ้อ ช่วยซักผ้าให้หน่อยนะ มาซอยซักผ้าให้ข่อยเด้อ ซักผ้าให้ลูกสาวให้ข่อยเด้อ นะครับนี่ก็ซักผ้าให้ลูกสาว ทำได้ครับเพื่อลูกสาวคนเดียว ตัวน้อยๆของผม นะเดี๋ยวใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มสักพักหนึ่ง นะครับล้างอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม อีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ ปั่นแห้งแล้วก็ให้นางตาก ครับ ผมตอนนี้ก็ซักผ้าเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวโน้นทางนี้นะนี่เชือกนี่ลูก เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของนางนะครับผม หน้าที่ของนางตากผ้านะครับผม นี่ครับนางตากผ้าแล้วคนเก่งของพ่อจ๋านี่ <laughs>
แล้วมีคนกำลัง เดี๋ยวพ่อเขาจะต้องไปช่วยน้องนะคะ
จ้า
ช่วยอะไรไหมคะ
ช่วยอะไรคะ
ช่วยได้ไม่นานค่ะ
<laughs>
เพราะว่าพี่ไอ้น่าจะเงียบอยู่ แล้วกระโปรงสาย
พาดเลยลูก พาดใส่เชือกเลย ข้างในอะ ข้างในอะ ถูกเปล่า จ้า พาดเลย จ้า มาเสื้อ ไปดูเขาจับปลากันไหม ฮะ โน่น
ย่าอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โน่นย่าอยู่โน่น
เขาก็จับปลากัน
จ้ะ อันนี้ทำไมไม่ตากดีๆลูกนี่ใส่ให้มัน นี่ใส่แขนดีๆจ้านั่นไงก็สวยแล้วไงลูกนี่ไง ชุดนอน
เดี๋ยวพ่อ
ชุด
เองเนี่ยเดี๋ยวพ่อไป กู้ภาษีนั้นมาก่อนจ้า
อยู่กันมาอ้อนี่แหละดูกันน้องอ้อ
แล้วเสียง แล้วว่าเป็นอะไรพ่อแต่ง
อ๋อแล้วไง พ่อตั้งเครื่อง เดี๋ยวพ่อจะตากช่วยนะคะ คนเก่งเดี๋ยวพ่อตากผ้าช่วยตากผ้าเสร็จแล้วเราค่อยไปกัน นะครับตากผ้าช่วยนางก่อนนะครับผม
แม่ลงที่มันเป็นรูอะแม่ลงแต่
พ่อยก อ๋อจ้ะ
มันเป็นรูแม่ก็เลยเอาสติกเกอร์ที่ขาย น้องใส่ผ้าโดยเฉพาะเลย
อ๋อจ้ะ
มาเข้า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  มา
นี่ ตากผ้านะครับพ่อลูกตากผ้ากัน
ตอนนี้เกี่ยวมาสองว่าอะไรนะ
อ๋ออันนั้นของพ่อ ของพ่อไม่ได้เหรอ พ่อก็ลืมซื้อนั่นมา
กกน
พ่อตากเกงในไว้ที่ตะกร้าผ้าแล้วพ่อจะมา อันนี้ตากไว้นี่ลูกตากไว้
โอเคแต่น้องที่อยู่ในนั้นก่อน
ครับผมก็ ตากผ้าให้นางเรียบร้อยแล้วนะครับผมซักผ้านู่น โอเค